ท่านผู้ชมครับมีเรียลิตี้เรียลิตี้หนึ่งเนี่ยน่ารักขอบอกว่าน่ารักมากๆเลยเนี่ย
ใช่
มีการค้นหาสามเณรจากทั่วประเทศจนได้ตัวแทนทั้งเก้าสามเณรนะครับจากโครงการสามเณรรากแก้วเพื่อเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา
ครับ
จากเด็กที่ดื้อๆซนๆวิ่งเล่นเนี่ยอยู่ดีๆ
อ่า ครับเจ๊
ค่ะ
เอาเด็กเหล่านี้มาอยู่ในผ้าเหลืองเด็กๆจะเป็นยังไงกัน
โอ้โห
ค่ะ
วันนี้นะฮะขอนมัสการครับพระพรพลปันสันปสันโน
ครับ
นะครับแล้วก็สามเณรนะสามเณรน้ำต้นสามเณรภูปูครับนมัสการฮะ
ค่ะ
พระคุณเจ้าฮะ
ครับ
ค่ะ
นี่ครับแล้วก็มี
เนี่ย มีพระพี่เลี้ยงอีกหนึ่งองค์
พระ อ่า พระพี่เลี้ยงนะครับ
ค่ะ
พระพี่เลี้ยงอีกหนึ่งองค์นะฮะ
ค่ะถถามหลวงพี่นะคะว่าครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระไตรในพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รูปในโครงการสามเณรรากแก้วศาสนทายาทด้วยใช่ไหมคะ
เจริญพรก็เนื่องจากครั้งนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพระธรรมบัณฑิต ท่านมีดำริว่าในช่วงฤดูร้อนเนี่ยอยากจะบวชถวายเป็นพระราชกุศล
อืม
จึงได้ทำหนังสือขอพระราชทานพระไตรมานะ
อืม
ก็บวชทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแต่ท่านผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเห็นแค่นี้ออกทีวีแค่แค่เก้ารูปเก้ารูปนี้ก็ไปออกทีวีออกที่ไหนก็ออกที่ช่องไกลกังวลหัวหินก็เป็นช่องของพระองค์ท่านเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
อ๋อ
ก็คือเวลาออกอากาศเนี่ยก็เป็นเวลาพระราชทาน
อ๋อ
เราก็ไม่มีงบประมาณที่จะไปซื้อเวลาออกอากาศเพราะว่าโอ้โหหนึ่งเดือนยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยถ้าเป็นค่า
ค่ะ
airtime นี่ก็มหาศาลเพราะฉะนั้นก็ได้เวลาพระราชทาน
ครับ อืม
ทางทางไกลกังวลก็ให้เวลาออกอากาศเรา ดี แอล ที วี หนึ่งแล้วแล้วก็ได้รับพระราชทานพระไตรอีกก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง
ครับ
ที่ทำให้รายการของเราสามารถที่จะดำเนินการได้ตลอดเดือนเมษายนนี้นะ
ครับเอาอย่างนี้หลายๆคนอาจจะนึกไม่ออกบางคนคิดถึงเป็นเออรายการธรรมะปุ๊บจะเปลี่ยนช่องแล้วแต่ขอให้มาดูเพราะว่ามีคนส่งเทปไปให้มาดูแล้วมันน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆคือเอาเด็กจากเด็กดื้อๆอ่ะ
ค่ะ
ครับเจ๊
เจริญพร
จากเด็กดื้อๆมาอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยดูสินี่ยังนั่งอยู่ไม่นิ่งเลย
นี่
นี่เณรน้อยนี่
นี่น้อยเจ้าปัญญา
อีคิวสั่งอีคิวสั่ง
<laughs>
อีคิวสั่งคือเอาเด็กดื้อๆเลยเนี่ยมาอยู่ในผ้าเหลืองบางคนบอกว่าทำเป็นเรียลลิตี้อย่างเงี้ยทำไมจะต้องทำเป็นรูปแบบเรียลลิตี้ฮะ
เจริญพร ก็เห็นว่าความน่ารักความธรรมชาติของเขาจะช่วยทำให้คนสนใจธรรมะนะฮะ
อืมอืม
อืม
ถ้าเป็นหน้าแก่ๆอย่างหลวงพี่เนี่ย <laughs> คนก็อยากไม่อยากดูนะเห็นแล้วก็เบื่อแต่
ครับ
อืม
พอเห็นอย่างน้องณเนี่ยน่ารักน้องน้องภูภูน้องต้นอย่างเงี้ยคนก็อยากจะดูเอ๊ะทำไมเด็กๆยังปฏิบัติธรรมได้เราน่าจะปฏิบัติธรรมได้ทำไมเด็กๆยังสวดมนต์ได้
อ่า ครับหลวงพี่ ครับ
นี่สวดมนต์กันได้หมดทุกคนเราก็น่าจะสวดได้นะอายเด็กนะเนี่ยเด็ก
อืม
อืม
น้องณนี่แค่หกขวบสวดมนต์
ครับ
เอาน้องน้าหกขวบ
ได้แล้ว น้องณคนกลางหกขวบอีคิวซัง
อีคิวสั่งเอาอีคิวสั่งอีคิวสั่งหกขวบ
อีคิวซังนี่หกขวบสวดมนต์ได้แล้ว
อ๋อสวดมนต์ไหนสวดมนต์ให้ให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อ
อ้าว
เร็ว
เอาสิลูก ปวงข้าดิเอา
บารมีใช่ไหม
ปวงข้าปวงข้า
ข้า สำรวมจิต
อืม
น้อมอุทิศแผ่เมตตาแก่สัตว์ทั่วโลกาบาดาลมีชีวีคอ
อืม
สัตว์ทั้งหลายอย่าพูดเวทคิดเชียวเคปตอบสนอง
โอ้โห
โอ้โหนี่แค่สั้นๆนะ
สุดยอดเลย
นี่ดูนี่นี่ดูแล้วน่าจะเป็นเด็กแสบพอสมควร
ที่สุดนะ
ที่สุดที่สุดดูสิฮะเมื่อกี้มาถึงในรายการปุ๊บทำไมร้อนเหมือนเตาอบอย่างนี้
<laughs>
เขาบอกอย่างนี้นี่น่าจะแสบที่สุด
เออ
อีกอีกรูปหนึ่งนี่ดูนิ่งๆ
โอ้นี่เขาด้านวิชาการ
อ๋อ
สมาธิขั้นสูงนะต้องคนนี้ไปไหนจดตลอดเมื่อวานไปโครงการพระราชดำริช่างหัวมันเขาจะมีสมุดจดเหมือน
โอ้โห
อืม
ครับ
ที่แจ็คถือเนี่ยจดตลอดเลยทุกรายการถ้าด้านวิชาการให้ถามคนนี้นะ
อืม อืม อืมอีกหนึ่งทั้งสามสามสามรูปนี้มาเข้าร่วมกับโครงการนี้ได้ยังไงครับอ่ะเริ่มจาก
อ่าน้องภูสิลูก
ก็ได้รับจากเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็บวชอยู่ที่เก้ารูปเหมือนกันเขาเขาบอกว่าอยากบวช
อืม
หนึ่งเดือนไหมออกทีวีนะ
อืม
ผมก็ไม่ได้อยากออกเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันผมว่าบวชสิบห้าวันมันก็เท่ากับครึ่งมัน ครึ่งหนึ่งกับหนึ่งเดือน
ครับ
อืม
ผมก็เลยว่ามันน้อยไปมั้งเอาหนึ่งเดือนเลย
หนึ่งเดือนเลย
ผมก็เดือนหนึ่งเดือนเลยครับ
หนึ่งเดือนเลยใช่ไหมครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ใจถึง
สิบสองครับ
สิบสองสิบสองนี่ต้องบวชหนึ่งเดือน
สิบสอง อืม
ไม่เคยบวชมาก่อนเลยด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
ไม่เคย
อันนี้มาอยู่ในผ้าเหลืองครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
อย่างอย่างเณรภูภูเนี่ยอาอายุมากที่สุดนะคะ
ฮะ ครับ
มีการช่วยดูแลน้องๆยังไงบ้างคะ
ก็น้องๆใช่ไหมครับเวลาน้องๆทำอะไรไม่ดีก็จะตักเตือนก็คือผมจะเป็นพี่คนโตสุดก็คือจะแบบ
ค่ะ
ช่วยช่วยน้องๆผมผ้าจีวรก็
ช่วยหลวงพี่ได้มากเลย
ค่ะ อ
อืม
นะ
ืม
หลวงพี่ครับคนที่ดูในรายการนี้อ่าเขาจะได้เห็นความพิเศษอะไรนะฮะ
ที่พิเศษมากคือความเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นน้องณเนี่ยมาใหม่ๆสวดอะไรก็ไม่ได้เลย
ไหนคนไหนฮะ
น้องณคืออิคิวซัง
คิว
อีคิว
อ่า
ซัง
ซันนี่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 
น้องนะ
อ่ามาใหม่ๆสวดอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้สวดได้หลายบทนะสวดได้
นี่ยิ้ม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 
เออ
หลายบท
ใครใครบังคับให้มาบวชหรือเปล่าลูก
ไม่ครับ
แล้วทำไมอยู่ดีๆมาบวชล่ะ
อืม
ทำไมมาบวชนะ
น้องนัทเจอผีไหมในวัด
จะจะจะ
อืม
ตอนนั้นนะ
เจอไหมเจอไหม
เออบางทีก็ กังวลเรื่องผีเหมือนกันอะเพราะตอนนั้นเห็นพี่เล่าให้ฟังอะเรื่องผี
เรื่องผี
เรื่องผี
อ๋อเรื่อง
มีการเล่าเรื่อง
แล้วตอน
ผี
ผีด้วย
แล้วหนูมาบวชแล้วเป็นยังไงบ้างลูก เป็นยังไง
เจ็บ
เจ็บ
เจ็บหัว
เจ็บ หู
เจ็บอะไร
เจอไหมนะ
เจ็บอะไร
เจ็บหู
อ๋
เจ็บหู
เจ็บ
อ
เจ็บหู
ตอนนอนอะ
ตอนอ๋อใช่เห็นว่ามีมีปัญหาเรื่องการนอนด้วยใช่ไหมคะ
ตอนนอนเจ็บหู
ยังไงคะ
แบบตอนนอนตอนนั้นนะนอนไปนอนมาแล้วมันก็ปวดหูไปอะ
อืมแสดงว่า
ปวดหู
อ๋อ
นอนมากไปอ่ะ
นอนมากไป
<laughs> ไม่เพื่อนตื่นแล้วยังยังหูหูยังทับอยู่
ครับ
แต่รูปนี้นิ่งมาก อยู่ดีๆรูปนี้มาจากไหนครับ
อืมจริง
อ่าโรงเรียนไหนลูกบอกพี่ทีนะครับ
ก็มาจากโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายประถมนะคะ
อ๋อตรงนี้เอง
อ๋อ
อืม
นะฮะทำไมอยู่ดีมาร่วมโครงการนี้
เนี่ย
เออมาได้ไงบอกพี่มดดำสิ
ก็ บอกคุณแม่ว่าอยากบวชคุณแม่ก็เลยพยายามหาทางอินเทอร์เน็ตได้เรื่อยๆแล้วก็มาเจอโครงการนี้พอดี
โอ
อ๋อ
ก็เล
แม่หาเก่ง
คืออยากจะบวชด้วยใจด้วยใจอยากบวชเองเลยแต่นิ่งมาก
<chuckles>
นิ่งมาก
นิ่งนิ่ง
นิ่งมาก
ฮะ
นึกว่าก้อนหินนะ
เออจริงๆ
อืม
ให้หลวงพี่ฝากโครงการสักหน่อยค่ะ
เจนพรก็อยากจะฝากให้ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่เนี่ยได้ติดตามชมคือถ้าอยากดูแบบช่องเต็มๆเลยตั้งแต่น้องเณรตื่นเช้ารับบาตรจนถึงจบวันเลยเนี่ยก็ดูทาง ดี แอล ที วี หนึ่งนะช่องไกลกังวลหัวหินซึ่งดูได้ทุกจานทุกบล็อกเลยนะฮะอันนี้ก็อยากจะให้กำลังใจกันและอีกอันหนึ่งคืออยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นตัวจริงๆมาใส่บาตรตอนเช้า
ครับ
เจ็ดโมงเช้า
ที่วัด
ที่วัดพระรามเก้าที่ธรรมสถานคืออาคารปฏิบัติธรรมอยู่หน้าวัดติดกับเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเนี่ย
ครับ คือเช้าเช้าเณรน้อยจะมาเดินให้ใส่บาตรกันกี่โมงฮะ
เดินให้ใส่บาตรเลยเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้าเณร
อ่าก็ร่วมกัน
เจ็ดโมงเช้า
น้อย
ทำบุญกันได้นะฮะ
เก้ารูปแล้วก็ถวายเพลให้น้องเณรตอนสิบโมงครึ่งนะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็ตอนตอนเย็นทำวัดเย็นเนี่ยมาฟังที่น้องณสวดมนต์เพราะไหม ตอนหกโมงครึ่งนะทุกวันสวดมนต์เสร็จน้องณน้องณน้องต้นแล้วก็น้องภูภูเนี่ยก็จะพาเดินจงกรมอ่าเราก็จะเดินตามน้องเณรแล้วก็นั่งสมาธิด้วยกันเพราะฉะนั้นใครที่รับชมอยู่ทางบ้านแล้วก็อยากจะมามาเจอตัวจริงของน้องเณร
อืม ครับ
ร่วมทำบุญด้วย
มาได้เลยที่ธรรมสถานด้านหน้าวัดพระรามเก้ากาญจน
อ่ะ
ครับ
พิเศษ
วันนี้กราบนมัสการครับพระคุณเจ้าแล้วก็สามเณรน้อยนะฮะกราบนมัสการฮะ
ขอนมัสการครับ
อ่าเจริญพรนะ
เดี๋ยวจะมีโอกาสจะแวะไปดูอีคิวซังหน่อยดูแสบเหลือเกิน
นี่คิวสั่งเรา